คะในขณะที่ไลฟ์มี account หนึ่งใช้ชื่อว่าคุณอรัญญาเกตวงศ์นะคะแต่เป็น account ใหม่มากเพิ่งสร้างวันนี้เข้ามาถามว่า ทำไมต้องโกหกเรื่องที่ สามีอยู่โรงพยาบาลจิตเวชนะคะแล้วเขาก็เอ่ยชื่อโรงพยาบาลมาคือเขาเขียนมาองครีเอซึ่งตอนนั้นดิฉันก็บอกว่าเดี๋ยวแขวนไว้นิดนึงนะเดี๋ยวจบตรงนี้แล้วเดี๋ยวถ้าตอบได้จะตอบให้ทีนี้ระหว่างนั้นดิฉันก็เข้าไปหาว่าองครีเอเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ไหนกันแน่เพราะดิฉันไม่รู้จักเขาเขียนมาอย่างนี้ดิฉันก็เลย search หานะคะ แต่แล้วมันกลายเป็นว่าดิฉันโกหกเพราะดิฉันก็เล่าเรื่องว่าลูกสาวเนี่ยเกิดที่โรงพยาบาลเลกูเตรเดี๋ยวจะโยงมาให้เข้าใจว่าทำไม Mai Chalawan เอาไปเขียนไปโพสต์แบบนี้ไปดูที่โพสต์ Mai Chalawan กันก่อน ก็เป็นอย่างที่คิดว่าเป็น จะบอกว่าเป็น FC ได้แล้วค่ะเพิ่งสร้าง account ใหม่สุดนะคะแต่แล้วก็คนนี้ก็รอ cap อย่างที่คิดจริงๆก็เอาไปแขวนว่าเนี่ยคนนี้เข้าไปถามอันนี้นี้นี้แต่ดิฉันเนี่ยบอกว่าโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลที่ลูกสาวเกิดแล้วเขาก็เลยบอกเนี่ยเอาหลักฐานมาตบชัดๆนะคะก็มีภาพมาว่าโรงพยาบาลที่องครีเอเนี่ยเป็นโรงพยาบาลพิเศษ spécial ทางจิตเวชนะคะตามภาพ2ค่ะ ค่ะภาพแรกเป็นภาพที่ Mai Chalawan เนี่ย search มาเป็นภาษาไทยที่ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้นี่เขาจะแปลงกันยังไงนะคะดิฉันไม่มีความรู้เทคโนโลยีเรื่องนี้เลยนะคะก็คงจะเทียบได้กับภาพ2อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่อยู่ทางนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสเห็นไหมคะจะมีเหมือนกันที่นี่มันอย่างนี้ตอนที่คุณอรัญญาเนี่ยเข้ามาถามความที่ดิฉันไม่รู้ดิฉันก็บอกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอ search ดูก่อนพอ search ปุ๊บเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่า ไอ้องครีเอเนี่ยมันเป็นชื่อของ hôpital จริงๆก็คือเป็นชื่อของโรงพยาบาลจริงๆแล้วก็มีไอ้ที่ขึ้นมาอันแรกที่ดิฉันได้เห็นเนี่ยเพราะกำลังไลฟ์อยู่ดิฉันจะไม่ได้ไปอ่านเยอะก็เห็นว่ามันมีอยู่แล้วก็อยู่ที่เลกูเตร มันมีอยู่ที่เลกูเตรที่จริงมันมีอยู่ทั้งหมด3ที่ค่ะ ค่ะจากอันนี้เวลาเรา search หาด้วยชื่อของ établissement นี่นะคะก็จะเห็นว่ามันจะขึ้นอยู่3ที่นะคะอันนึงก็คือจะอยู่ที่เลกูเตรที่ดิฉันรู้จักดีนะคะอีกอันนึงก็คืออยู่ที่โมฮงเซอันนี้ไม่รู้แต่อยู่ที่ชักเหมือนกันนะคะอีกอันนึงก็คืออยู่ที่เกรฟบนวานอันนี้ไม่รู้จักเหมือนกันค่ะไม่รู้จักเหมือนกันแต่เลกูเตรไอองครีเอเนี่ยดิฉันมาได้ยินแล้วก็ไป search หาแล้วถึงได้รู้ว่าอ๋อมี unité อันนึงที่เป็นเกี่ยวกับจิตเวชเนี่ยนะคะของเลกูเตรทีนี้ในสิ่งที่ดิฉันพูดเนี่ย Mai Chalawan ก็เอาไปบอกว่ามึงบอกว่าคือเขาไม่ได้พูดมึงจะบอกว่าลูกสาวเธอเกิดที่นั่นไอ้โรงพยาบาลอันเนี้ยองครีเอเนี่ยมันเป็นโรงพยาบาลโรคจิตนะอะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวดิฉันอธิบายอย่างนี้ดิฉันยึดเอาคำอย่างที่บอกพอไปหาแล้วเห็นว่าอยู่ที่เลกูเตรแล้วมันก็อยู่ใกล้กันโรงพยาบาลที่เนี่ยมีโรงพยาบาลใหญ่นะคะที่ชักเนี่ยมีโรงพยาบาลใหญ่อยู่2โรงกลางชักก็จะมีอันนึงโอเทนเดียแล้วก็นอกชักที่เป็นอันใหม่แล้วก็เป็น centre hospitalier ที่ค่อนข้างจะใหญ่ชื่อของเขาจริงๆเนี่ยเราจะเรียกว่าโรงพยาบาลหลุยส์ปาสเตอร์ซึ่งไม่แทบจะไม่มีใครเรียกไม่รู้นะคนอื่นเรียกไหมครอบครัวดิฉันเวลาไปโรงพยาบาลเราก็จะบอกว่าเลกูเตรเพราะเมืองที่ตั้งโรงพยาบาลนั้นอยู่คือเมืองเลกูเตรของโรสก็เกิดที่นั่นนะคะในใบใน livret de famille นี่ก็เขียนอยู่ว่าโรสเนี่ยเกิดที่เมืองเลกูเตรนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูนิดหนึ่งจะเห็นไหมแล้วโจทอะไรล่ะลูก <laughs> อันนี้นะคะจะเป็นใบที่ลงชื่อเป็นเหมือนทะเบียนบ้านเป็น livret de famille ลูกคนไหนเกิดที่ไหนเวลาอะไรยังไงไปถึงโรงพยาบาลเกิดก็จะต้องเอาใบอันนี้ไปลงให้นะคะเอาไปลงให้แล้วก็ต้องประทับตาโดย la mairie ของที่นั้นๆประทับตาเอาไว้อันนี้ทางโรงพยาบาลก็จะจัดการให้เพราะดิฉันเห็นคำว่า Le Coudray ก็เลย นึกถึงโรงพยาบาลหลุยส์ปาสเตอร์ขึ้นมาก็พูดโรงพยาบาลที่ดิฉันพูดว่าลูกดิฉันเกิดเนี่ยไม่ได้เกิดที่องรีเอแต่ดิฉันพูดว่าเกิดที่โรงพยาบาลเลกูเดรนั่นคือโรงพยาบาลหลุยส์ปาสเตอร์คือโรงพยาบาลนี้ค่ะถ้าเรา search หาโรงพยาบาล ถ้าเรา search หาว่าโรงพยาบาลแห่งเมืองชักก็จะมีอันนี้ขึ้นมาแล้วก็จะมีโรงพยาบาลอื่นๆที่มีอยู่นะคะมีแซงบริกมีโอเทนเดียแล้วก็มีเลกูเดรอันนี้ขึ้นมาถ้าเรา search หาโรงพยาบาลเลกูเดรมันก็จะขึ้นอันนี้ขึ้นมาแล้วก็จะมีชื่อโรงพยาบาลหลุยส์ปาสเตอร์ซึ่งดิฉันเอง ไม่คุ้นเคยกับชื่อหลุยส์ปาสเตอร์ อย่างโรงพยาบาลที่เคยไปอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เขาชื่อโรงพยาบาลเครมงปงกาเร แต่ทุกคนจะเรียกว่าโรงพยาบาลอากาช เป็นชื่อเมืองค่ะ แต่ที่นี่เขาแต่โรงพยาบาลจะมีชื่อแต่คนมักจะเรียกเป็นชื่อเมืองโรงพยาบาลของอะไรโรงพยาบาลของอะไรเหมือนบ้านเราเรียกโรงพยาบาลลพบุรีอย่างเงี้ยจริงๆเขาก็จะมีชื่อโรงพยาบาลเขาอยู่แต่คนจะเรียกว่าโรงพยาบาลลพบุรี มันจะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอดิฉันเห็นว่าองคีเอเนี่ยนะคะ อยู่ที่เลกูเตรดิฉันก็เลยพูดถึงโรงพยาบาลเลกูเตรที่ลูกสาวคนเล็กไปคลอดที่นั่น ไม่ได้บอกว่าลูกสาวคนเล็กคลอดที่ องคีเอ เพียงแต่ตอนไป search หาเพิ่งรู้ว่าอ๋อมันอยู่ใกล้ๆกันมันอยู่ใกล้กันแบบนี้ค่ะ ให้ดูแผนที่จาก Google จะง่ายๆนะคะแผนที่จาก Google เนี่ยจะเห็นว่าในจุด ข้างบนขวานี่นะคะ แล้วเป็นพื้นที่สีชมพูชมพูอะไรตรงนั้นน่ะอันนั้นแหละค่ะเป็นโรงพยาบาลหลุยส์ปาสเตอร์หรือกูเดรที่เจ้าโรสเขาเกิดที่นั่นนะคะใกล้มานิดนึงจะเขียนว่า Centre Hospitalier Henri A มันอยู่ติดกัน เรียกว่าจริงๆแล้วเหมือนกับรั้วจะติดกันหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจจะอยู่ไม่ไกลละค่ะเหมือนถ้าเดินกันออกมาก็สักประมาณ5นาที10นาทีนะคะ แต่อีกที่หนึ่งที่จะเป็น ที่ Mai Chalawan เอาไอ้หัวจั่วเนี่ยมาเปิดจริงๆ Centre Hospitalier Henri A อันนี้มันจะเป็น ที่โมคองเซ จะใช้เวลาขับรถไปประมาณ6นาทีขับคดเคี้ยวไปอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ ซึ่ง ดิฉัน อาจจะพลาดตรงที่ไม่ได้พูดให้ชัดเจน เพราะว่าเห็นว่าองครีเอเนี่ยมันมีอยู่ที่เลกูเตรดิฉันก็เลยคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเลกูเตรโรงพยาบาลอันนี้ถ้าเป็นโรงพยาบาลอันเนี้ยลูกสาวดิฉันเกิดที่นั่น และพวกเราเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะลูกเข้า ฉุกเฉินกี่ทีกี่ทีก็ไปที่โรงพยาบาลตรงนั้นนะคะ ป้าไปฉุกเฉินกี่ทีกี่ทีก็โรงพยาบาลตรงนั้น เราก็เลยคุ้นกับเลกูเตรแต่ ไม่ได้รู้ว่าองครีเอนี่มันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ติดๆหรือเป็นส่วนหนึ่งด้วยหรือเปล่าอันนี้ดิฉันไม่แน่ใจ แต่ถ้าเกิดว่าเราเรียกองครีเอขึ้นมาเนี่ยมันมักจะขึ้นไปที่มอฮงเซนะคะไอ้ตรงใกล้ๆเลกูเดไม่ค่อยขึ้นแต่ตอนที่ดิฉัน search หาเนี่ยมันพอเห็นว่าเลกูเตรดิฉันก็เลยคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งอยู่ติดกันหรือเป็นส่วนจิตเวช ของโรงพยาบาลเลกูเตรลงไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ดิฉันก็ไม่รู้ก็เลยพูดถึงว่าถ้าโรงพยาบาลเนี้ยรู้จัก หมายถึงว่าเลกูเตรอันใหญ่นะคะ คือตอนนี้มีการเอาไปบอกว่าดิฉันโกหกลูกเกิดโรงพยาบาลจิตเวชอะไรอย่างนี้ได้ยังไงดิฉันเลยต้องออกมาอธิบายถ้าไม่อย่างนั้นดิฉันจะไม่สนใจอะไรนะคะแม้กระทั่งจะมีการเอาภาพไปบอกอีกอันนึงนี่คือเอกสารหลักฐานที่ยืนยันว่าสามีดิฉัน คือตามสะดวกค่ะ <laughs> ตามสะดวกดิฉันเหนื่อยแต่วันนี้มีการพูดว่าดิฉันโกหก FC แหกตา FC ว่าลูกสาวเกิดที่โรงพยาบาลจิตเวชองครีเอไม่ค่ะ ถ้าจะมีความผิดอาจจะเป็นดิฉันเองที่อธิบายไม่กระจ่างเพราะดิฉันเห็นคำว่าเลกูเตรเลยคิดว่าสองส่วนนี้เป็น unité รวมกันและ unité ใหญ่มันคือเลกูเตรลุยปาสเตอร์อันนั้นลูกสาวดิฉันเกิดที่นั่นจริงๆพวกเราเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรหมอประจำตัวเราก็จะส่งไปที่นั่นทั้งนั้นค่ะเราเลยรู้จักเลกูเตร ในความหมายของเราเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลไหนที่ไปปักปุ๊บเลกูเตรขึ้นมาแล้วอยู่ใกล้ๆกันเราก็จะคิดว่ามันเป็นส่วนเดียวกันมันเหมือนกับเป็นความรู้ของ คนทั่วๆไปกับความรู้ของการที่มัน précisé คือให้มันมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ แต่อย่างที่เห็นก็ไม่รู้คุณอรัญญา จะต้องมาบังคับให้ดิฉันต้องไปนั่งสารภาพไปนั่งอะไร ทำไมดิฉันก็ไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริงๆคือต้องมาบอกตอนนี้กายต้อง มาอธิบายว่าลูกกูเกิดต้องเอาใบเกิดมาให้ดู <laughs> อะไรอย่างนี้จริงๆว่าฉันไม่ได้โกหกนะ ดิฉันเป็นคนที่ถ้าเกิดถามอะไรมาถ้าตอบได้ก็จะตอบค่ะแต่บางอย่างดิฉันก็รู้สึกว่าพวกคุณเริ่มยังไงล่ะ เริ่มลุกลานความเป็นส่วนตัวมากเกินไปหรือเปล่า
จากข้อมูลและชื่อของโรงพยาบาล Centre Hospitalier Henri E CH Henri E เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นโรงพยาบาลจิตเวชครับ สำหรับคำถามของคุณ 1. โรงพยาบาลแห่งนี้รับผู้ป่วยทางด้านจิตเวชทางโรคไหนเป็นหลัก โรงพยาบาลจิตเวชโดยทั่วไปจะรับรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาสุขภาพจิต และโรคทางจิตเวชหลากหลายประเภทครับ ซึ่งอาจรวมถึง โรคจิตเภท Schizophrenia โรคซึมเศร้าขั้นรุนแรง Severe Depression ที่อาจมีภาวะจิตหลอน หรือความเสี่ยงต่อการทำร้ายตนเอง โรคสองขั้ว หรือ Bipolar Disorder ในระยะที่ต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิด โรควิตกกังวลขั้นรุนแรง Severe Anxiety Disorder เช่น Panic Disorder หรือ OCD ที่ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมาก ภาวะความผิดปกติจากการใช้สารเสพติด Substance Use Disorder โดยเฉพาะเมื่อมีอาการทางจิตเวชร่วมด้วย ภาวะวิกฤตทางจิตเวชอื่นๆ Other Psychiatric Crisis ที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลในสถานพยาบาล ผู้ป่วยที่อาจมีความเสี่ยงต่อการทำร้ายตนเองหรือผู้อื่น และต้องการการประเมิน และการรักษาในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้ โดยทั่วไป โรงพยาบาลจิตเวชจะทำหน้าที่ประเมิน วินิจฉัย และให้การรักษาแบบองค์รวม ซึ่งอาจรวมถึงการใช้ยาบำบัดจิตบำบัด กิจกรรมบำบัด และการสนับสนุนทางสังคม เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้ 2. เอกสารนี้คือใบรับรองการรักษาในฐานะผู้ป่วยใน ใช่หรือไม่ ใช่ครับ ถูกต้องเลย เอกสารนี้คือใบรับรองการเข้าพักในโรงพยาบาล Attestation de Présence ซึ่งยืนยันว่าบุคคลที่ระบุชื่อในเอกสาร นายจอห์นคลอดคอนสตองกำลังเข้ารับการรักษาในฐานะผู้ป่วยใน Hospitalized Intern ในโรงพยาบาลจิตเวชแห่งนี้ครับ คำว่า Entré il เข้าเมื่อวันที่ และ Présent il อยู่ปัจจุบันเมื่อวันที่ เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงว่าบุคคลนั้นได้เข้าพักและยังคงอยู่ภายในโรงพยาบาลในวันที่มีการออกเอกสาร การออกเอกสารลักษณะนี้มักใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางธุรการ เช่น การยืนยันสถานะการรักษาสำหรับนายจ้าง เพื่อเบิกค่ารักษาพยาบาลจากประกัน หรือเพื่อแจ้งให้หน่วยงานอื่นทราบสถานะของผู้ป่วยเป็นต้น ดังนั้นสรุปได้ว่า นายจองโคลดคอนสตองกำลังเป็นผู้ป่วยในของโรงพยาบาลจิตเวชเฮนรี่อี และเอกสารนี้เป็นหลักฐานยืนยันการพักรักษาตัวของเขาครับ